ของมิโตนสกอยล้างนี่ อุ
อุ
้
้
ย
ย อุ้ยสดๆเลยจ้ะพี่น้องลังนี่
เขาคือล้างนี่เบิดทุกล้างกับข้าอยู่เนาะ
จ้ะ
นี่ครับ
เป็นจังไดลังนี่จ้ะพี่น้อง โอ
โอ้
้
อุ้ย
อุ้ยโอนโตนเลยจ้ะพี่น้อง อุ้ยเนาะ ปลาซิวขาวจ้ะพี่น้อง
โอ
โอ้้ย อุ้ยอ่อนโตนเลยเนาะลังนี่
สวยงามครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้าเช้านี้ก็มาพบพ้อกันกับสาวก้อยกับบ่าวนัดคือเก่าจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องที่ท่านเข้ามาติดตามรับชมครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับเช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกัน อยู่ห้วยอยู่ห้องอยู่ป่าคือเก่าเนาะสาวก้อย
จ้า
มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาใส่ตุ่มปลาครับมื้อนี้ลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าสิโชคสิหมานกันบ่เนาะ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ยี่สิบสี่ครับเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ไปครับไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้
ไปจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาใส่ตุ่มแมงตุ่มปลาจ้ะพี่น้อง
ปลา
หรือว่ามื้อวานไปใส่แมงตับเต่าเนาะมื้อนี้มาลองใส่ตุ่มปลาจ้ะ ไปลุ้นนำกันจ้า บ่ได้ใส่โดนเติบเนาะตุ่มปลาจ้ะ
ไปใส่แมงตับเต่ามา บ่ทันได้สอบอยู่พี่น้อง
โอ้ย คันใส่แมงตับเต่านี่เอาแน่อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
โอ้เรื่องอยู่นะ
จงโปงเจงเปงเนาะ เพิ่นกัดจ้ะ
อันนี้การ์ดครับ
แนวที่ใส่ก็เป็นโครงไก่เนาะ ใส่โครงไก่คือเก่าละจ้ะ ก็สิ
น้ำก็ยังมันบกแห้งปานใดเนาะ
จ้ะ
ปีนี้น้ำ
น้ำปีนี้ยังหลายอยู่เนาะ
น้ำบกสาอยู่ครับปีนี้ ล้างแรกครับ
ก็สิใส่ให้เบิ่งจักสามสี่หลังละจ้ะพี่น้อง
จุ่มลงไปเลยครับ
ค่อยผูกก็จ้ะพี่น้อง เชือกผูกโยงอะเนาะ แต่ว่าก็เป็น ลำห้วยลำหองที่บ่ใหญ่แรงจ้ะมื้อนี้ สิใส่ไหมโยงแนวนี้ก็ได้จ้ะพี่น้อง
ห้องนี้จะมาใส่ไปแล้วรอบหนึ่งเนาะแต่ว่าใส่ขึ้นไปเทิงขึ้นครับ
จ้ะ เพิ่นใส่ไปทางพุ่นจ้ะ
แต่ว่ารอบนี้ว่าสิใส่ลงหลุมเนาะ
โยงไว้แนวนี้เนาะ ให้โครงไก่เพิ่นจุ่มน้ำนะจ๊ะพี่น้อง
หัวหัวหัว ไปเนี่ยแบบนี้
ยังหลุดบ่
โทษ
ห่วยแดงไว้งมตุ่มแต่เด็กเด้นี่ เนาะประมาณนี้ละจ้ะ หลังนี้ก็สิใส่ไว้นี่จ้ะ คอยลุ้นเบิ่งกันอีกรอบตอนยามพู้นนะจ๊ะพี่น้อง ใส่ถิ้มไว้ ประมาณสองชั่วโมงเนาะ
เวลามายามมันเนาะ
จ้ะ
นี่ก็เที่ยงสิบ่ายแล้วครับ ลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใด หลังแรกครับ
เขาอยู่จ้ะพี่น้อง
นี่ครับ
หลังนี้ใส่หม้องเก่าเลยเนาะ ตรงงามอยู่เนาะ
ปลาซิวเขาเนาะ
จ้ะ
หลังแรกแหกมานครับ ประมาณสิบ สิบโตเนาะสิบกว่าโตครับ
จ้ะ ลุ้นกันต่อจ้ะ
รังมีโตอยู่ซะก่อน เป็นโตอยู่ครับรัง
ลุ้นเบิ่งจ้ะพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ไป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 
ไม่
จมจมจมมา
ได้งมได้ลงงมซะเนาะ
ผมเห็นโตคนครับ โอ
อู้้
ย
ลังนี่สวดๆอยู่จ้ะ ปลาซิวเขาเนาะ
นี่ครับ ทางนี้ครับ ใช่อยู่เนาะ
จ้ะตัวงามอยู่จ้ะพี่น้อง เป็นปลาซิวเขาเนาะ นี่จ้ะ
ปองออกคนกันน้อยหน่อยครับตุ่มสร้างมาใหม่ เราจะเห็นโตเป็นรอยได้เนาะ ร่างนี้กระแดดจะซองครับ
เขาอยู่จ้ะพี่น้อง
โตอยู่ครับ แต่ว่าใส่งามเนาะ
อืม จ้ะมีแต่ตัวงามๆเนาะ
แต่ว่าใส่งามเนาะ
จ้ะ
ใช่เนาะ
อืม ตัวนี้เนาะ
ใส่ปิ้งครับ
ลายเป็นปลาซิวเขาจ้ะพี่น้อง หลังนี้เห็นโตเพิ่นลอยอยู่จ้ะพี่น้อง
มีโตชอบกอยล้างนี่ อุ
อุ
้
้
ย
ย อุ้ยสวดๆเลยจ้ะพี่น้องหลังนี่ พุ่นน่ะ อุ้ยมีตัวงามๆเนาะ อุ้ยเต้นดีขนาดจ้ะพี่น้อง
เป็นปลาซิวเขาเนาะ
จ้ะปลาซิวเขาล้วนๆเลยเนาะ ใสงามอยู่จ้ะ
อืมล้างเลยครับ เขาคือล้างนี่เบิดทุกล้างกับข้าอยู่เนาะ
จ้ะ
นี่ครับ เติมกันไปเรื่อยๆครับ อ๋อลงมาทางนี้เป็นปลาซิวขาวล้วนๆเลยเนาะ
จ้ะ
ปลาอย่างอื่นบ่ค่อยเห็นครับเป็น ปลาเกล็ดแข็งเป็นปลาเนี่ย หลังไข่จมครับหลัง
ข้างกันแล้วเนาะกับหลังว่างหัน เป็นจั่งใดหลังนี้จ้ะพี่น้อง โอ
โอ้
้
โอ้ย้
อุ ยโอนโตนเลยจ้ะพี่น้องปุ๊บ
โอ้ ย ฮาพี่น้อง
หลังนี่ ว่าหลังว่างหันคักเนาะ
โอ้ ย
หลังนี้มีตัวงามๆจ้ะเบิ่งเนี่ย บุ
ใส่งาม้เนาะหลังนี้
ย จ้ะ
โอ้ยหลังนี้พี่น้อง
อุ้ยหลังนี่
หลังนี้ นี่ตรงงามครับ
อุ้ยเนาะ ปลาซิวขาวจ้ะพี่น้อง ว่ามันปลาซิวขาวล้วนๆเอาโลดแล้วเนาะ โตปลาจ้ะ
นี่น่าส่วนนี้เนาะ
จ้ะ
อืมพี่น้อง น้องนี่ใส่จมครับ
แนมจะสิบ่เห็นตุ่มจ้ะพี่น้อง
อืม หลังนี่คือบ่เข้า
จมโผดบ่เนาะ
เออพี่
ออก
มันหลุดออกเบิดฮ่อ
หลุดออกบ่
นี่ ล้างขางกันที่จังเขาเนาะ แม่นบ่นี่
มาหลังนี้ สามสี่ตัวเนาะ
หลังนี้ แดดครับหลังนี้ เอาใบไม้ปกบ่อยู่ เงียบไปเนาะหลัง
เขาอยู่จ้ะพี่น้อง
เป็นใส่กิ้วครับ
ใส่มกเนาะ
โอ้หลายตัวเลยเนาะ ครับ เพิ่นตัวบ่ใหญ่ครับ ตัวใหญ่ก็สดสวดคือกันนี่เนาะ
จ้ะ
ใส่มกครับใส่นี่
นั่งนี่ก็ตัวบ่ใหญ่คือกันเนาะ
ใส่เดียวกันครับ หลังนี่ข้างกันครับ
รุ่นเดียวกันเนาะโตเพิ่นก็ได้ เป็นจั่งใด
เงียบ
อื้อเขาอยู่จ้ะพี่น้อง
แถวนี้คือเป็นใส่นี่เนาะ
แต่ว่าใส่บ่ใหญ่เนาะ
โอ้เห็นโตเลาะอยู่บนไหนเลย ที่เป็นบังมักใหญ่หนึ่งเนาะ
จ้ะ ว่างนี้ก็เป็นว่างใหญ่อยู่เด้เนาะ อืมเขาอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นหักโตบ่ใหญ่แฮงเนาะ
ใส่ ใส่บ่ใหญ่แห้งเนาะ เขาอยู่เนาะครับ บ่ปานใดครับ
มันเป็นใส่อันนี้เนาะ
ใส่บ่ใหญ่ครับ
ใส่ ใส่บ่ใหญ่แฮงจ้ะพี่น้อง ลุ้นกันต่อจ้ะ เห็นโตอยู่เนาะ
หลังนี้มีโตอยู่ครับ โอ้
โอ้ย
ย
สวดสวดเลยจ้ะพี่น้องหลังนี่ ตัวนี้เป็นสายกลางๆเนาะ
ใส่กลางครับรุ่นนี้ แต่ละหมองนี่บ่คือกันเนาะ
จ้ะ
วางเถิงใส่หนึ่งวาง ถอยลงมาอีกใส่หนึ่งครับ แต่ว่าลอยข้างนอกเห็นโตอยู่ครับ
อืมเขาอยู่จ้ะ พุ่นน่ะ ตัวงามอยู่เนาะ
รุ่นนี้ก็ตัวงามอยู่รุ่นนี้
ลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้อง
อันนี้เงียบเนาะ
เขาอยู่จ้ะพี่น้อง
นี่ครับ
ต้องงามอยู่ด้วยเนาะทางนี้เนาะ
มันเป็นปลานี่เนาะ
เป็นปลา ปลากระมนบ่
ปลาเกล็ดเหลืองครับ
ตื่มๆกันไปจ้ะ ตัวงามอยู่จ้ะพี่น้อง อืมเขาอยู่จ้ะพี่น้อง
โอ้ หลายตัวด้วยเนาะ
จ้ะ
ใส่กลางเนาะ
จ้ะ
ตัวใหญ่ๆเนี่ยโอ้คือสิสวดคักอยู่ครับ
ตัวใหญ่ๆแห้งดินเพิ่นก็แห้งเนาะ
น้ำเพิ่นยังหลายคือว่าเนาะ
น้ำยังหลายจ้ะพี่น้องคุณ
ทายน้ำบกบกว่านี้ครับ ใส่ละลัง
ออกเบิดบ่หลังนี่บ่าวนัดปองขาดตายเนี่ย
สามสี่ตัวครับ
เบิ่งจ้ะพี่น้อง เห็นโตเพิ่นลอยอยู่เนาะหลังนี้เนาะ ลอยอยู่ในตุ่มอยู่จ้ะ สิให้บ่าวนัดยกขึ้นเบิ่งจ้ะ
หลังนี่มีโตอยู่ครับ
น่ะหลังนี้มีตัวลอยอยู่จ้ะพี่น้อง
อื
อู้ย
ม
อู้ยอ่อนโตนเลยเนาะหลังนี่ อุ้ยตัวงามได้แล้วเนาะ
สวยงามครับ
นี่เป็นปลาซิวเขาจ้ะพี่น้อง
สวยงามครับหลังนี่
ตัวงามเนาะหลังนี่
ถือซ้ำๆกันก็ตัวหน่อยเนาะครับตัวบนใหญ่ครับตัวนี้
จ้ะ
สวยงามครับ
จ้ะพี่น้อง ลุ้นกันเบิ่งอีกจ้ะ อืมเขาอยู่จ้ะพี่น้อง เอ้า
ออกพร้อม
เพิ่นบ่ทันเขาแห้งบ่เนาะ
ลอยอยู่ข้างนอกลายอยู่เนาะ
จ้ะหลังนี้
เพิ่นบ่เข้าครับ
ย่อตุ่มออกอู้เพิ่นลอยแซวอยู่จ้ะพี่น้อง หลังสุดท้ายจ้ะพี่น้อง อืมเขาอยู่จ้ะ ตัวงามอยู่จ้ะพี่น้องหลังนี้
บ่ปานใดเนาะ เอาบ่คักปานใดครับ
น้ำเพิ่นยังหลายเนาะเพิ่นจะวางน้ำเพิ่น
เหงื่อยังคือเก่าอยู่
ปีกายมาใส่น้ำเพิ่นขอนกว่านี้อยู่เนาะ แต่ว่าปีนี้น้ำก็ลดช้าจ้ะ
หลังสุดท้ายครับ ตัวงามอยู่ครับนี่
ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ เอาละจ้ะพี่น้องก็เดินทางมาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วจ้ะมาเบิ่งผลงานกันกับบ่าวนัดเลยจ้ะมื้อนี้
ครับพี่น้องก็มาสรุปยอดใดยอดมันครับมื้อนี้มาใส่ตุ่มปลาก็ถือว่ามันอยู่เนาะมาเบิ่งผลงานกันเลยครับ
จ้ะ
ยอดใดยอดมันมื้อนี้ครับ ถือว่ามันอยู่เนาะ
ก็หมานอยู่เนาะ จ้ะ
ไม้นี้ก็มาใส่เป็นรอบที่สองครับ รอบก่อนนี่มากับบ่าวทิวเนาะ
จ้ะ
ก็ได้ หลายกว่านี้บ่จักหน่อยเนาะ
หลายๆกว่านี้จักหน่อยเนาะ
อันนี้ก็ใส่ต่อกันลงไปอีกครับก็ ส่วนหลายสิเป็นปลาซิวเขาเนาะ
จ้ะ
ใส่น้อยใส่ใหญ่ครับ ถือว่ามันครับมื้อนี้เกือบเกือบเครื่องตีครับก็สิอยู่ประมาณ
รวมๆเลยเนาะ
โลกว่าอยู่เนาะ
จ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่ายังหมานอยู่เนาะมาใส่ตุ่มปลาครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการหาอยู่หากินแล้วครับเพราะว่าเห็ดก็ เบิดแล้วเนาะเห็ด บดขอนออกก็ออกบ่หลายครับรอบบังหันบ่าวนัดขึ้นอยู่สองมือก็ บ่ได้ปานใดครับก็เลย หาใส่ตุ่มครับวันนี้ใส่ตุ่มจับเตาใส่ตุ่มปลาแล้วเนาะเซากอย
จ้ะ
เดี๋ยวแต่ที่หาได้แต่ละมือครับว่าสิไปหาหยังครับก็ลุ้นกันไปเรื่อยครับ เอาละครับสำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับก่อนจบคลิปนี้บ่าวนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ตันเข้ามาติดตามรับชมครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับสำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับพบกันคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าก็เอาไว้ถ้าลุ้นกันคลิปใหม่มื้อใหม่จ้ะพี่น้องว่าสิพาไปหาหยังสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า